ความกรุณาผู้ปกครองไม่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานภายในโซน
สวัสดีจ้า วันนี้พาหลาน
ไม่ป้อนข้าวน้อง ไม่ป้อนขนมน้องข้ามผ่านภายในโซนนะคะ
มาเล่นบ้านบอล มาเล่น
ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองทุกท่านนำทรัพย์สินมีค่าออกจากตัวบุตรหลานของ
มาเล่นอะไรนะลูก
กิกาปาร์ค
ท่าน ก่อนเข้าใช้บริการ
ฮะ
กิกาปาร์ค
ภายในบ้านบอลและโซนจัมอัพทุกครั้ง
ยินกาปาร์กเหรอ
กิ
เพื่อป้องกัน
ที่กา
กิกาปาร์ค
การชำรุดและสูญหายและขอความกรุณาผู้ปกครอง
ปาร์คค่ะอยู่ที่โลตัส เอ่อราม
ไม่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานภายในโซน
รามสองค่ะบางนารามสอง
ไม่ป้อนข้าวน้องไม่ป้อนขนมน้องข้ามผ่านภายในโซนนะคะกิกะปาร์คขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะหลาน ตัวเล็ก มีที่เล่นเยอะแยะเลย อืม นี่ค่ะ
กิกปาสวัสดีครับประกาศโซนจำว่าน้องๆที่ใส่สายข้อมือสีขาวและสีทองขณะนี้หมดรอบหมดเวลาแล้วนะครับ
ผู้ใหญ่ก็เล่นได้
ขอเชิญผู้ปกครองมารับน้องๆได้หน้าโซน จับอ่างเลยครับประกาศอีกครั้งนะครับน้องๆที่ใส่สายข้อมือสีขาวและสีทองขณะนี้หมดรอบหมดเวลาแล้วนะครับขอเชิญผู้ปกครองมารับน้องๆได้หน้าโซนจับอ่างเลยครับกิกปาขอบคุณครับ
นี่ค่ะดูดู นี่ค่ะ โอ้โห
กิกะปาร์คสวัสดีค่ะ ประกาศจากโซนบ้านบอลนะคะ น้องๆที่มีสายรัดข้อมือสีเงินและสีขาวและสีเทาขณะนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
สมัยใหม่นะ เอ้ย
น้องๆที่มีสายรัดข้อมือสีเงินและสีขาวและสีเทาขณะนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอเชิญผู้ปกครองมารับน้องที่หน้าเคาน์เตอร์บ้านบอลได้เลยค่ะกิกะปาร์คขอบคุณค่ะ
หลานค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะที่นี่ชชลิน ปอนชลินจ๋ายกมือไม่บายหน่อยเลย
ไม่ได้ยิน
ชลินไปเก็บบอลเข้าไอ้นั่นไป
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
อืม
แล้วจะขี่พาไปดูโรงเรียน
อะไร ตัวเนี้ยเหรอ
กิฟต์ฟางสวัสดีค่ะ ประกาศจากโซนบ้านบอลนะคะ น้องๆที่มีสายข้อมือสีเงินขณะนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
แกล้งแกล้งเขา
น้องๆที่มีสายข้อมือสีเงิน
ฮะ
แกล้งชอบแกล้งคนอื่น
ขณะนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอเชิญผู้ปกครอง
อะไรนะ
ชอบแกล้งคนอื่น
มารอรับน้องที่หน้าเคาน์เตอร์บ้านบอลได้เลยค่ะ
เออ
กิฟต์ฟางขอบคุณค่ะ
ใจร้ายชอบแกล้งคนอื่นนะน่ะ บอลไปปาใส่นั้นสิลูกบอล ไปปาใส่นั้นน่ะเห็นเปล่าที่มันลอยมาน่ะ
เรียกแล้ว
ที่มันลอยขึ้นน่ะ นั่นน่ะที่ที่ฟุตบอลมันลอยขึ้นน่ะเห็นไหม เออ ไป อืม นั่นนะคะ ไอ้เนี่ย